สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามก๊กทอล์คกับผมเปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปครับ รายการของเรานะครับเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆใน สามก๊กมาพูดคุยกันครับเอามาทอล์กกันเพื่อเน้นในเรื่องของการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการทำธุรกิจแม้หรือแม้กระทั่งการพัฒนาตนเองครับ แล้วแน่นอนครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ผมเน้นย้ำมากในเรื่องของการพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับนั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กเล่มนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ได้รับการตีพิมพ์มาแล้วหกครั้งก็เรียกว่ามีนักอ่านมากพอสมควรหลายๆคนครับส่งข้อความมาบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยช่วยเล่าให้เป็นคลิปให้ฟังหน่อยเพราะว่าอยากจะฟังผมเล่า เนื่องจากว่าผมเล่าแล้วได้อารมณ์ได้อรรถรสนะครับโอเคครับก็ไม่เป็นไรผมก็ยินดีครับเมื่อ คุณคุณผู้อ่านขอมาผมในฐานะนักเขียนก็จัดให้ได้ครับเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ผมคงไม่เล่าทั้งร้อยตอนแน่นอนครับผมจะหยิบยกเฉพาะบางเรื่องบางตอนออกมาพูดคุยกันครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้จะต้องหาอะไรที่มาพูดคุยกันในเรื่องที่สอดคล้องกับสถานการณ์ช่วงนี้ที่มีแต่เรื่องลบๆๆๆๆแต่บ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับแน่นอนครับผมจะพูดก็คือในบทเรียนที่ สี่สิบสี่ เรื่องจิตวิทยาเชิงบวกในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังศึกเช็คเพชรครับศึกเซ็กเพชรก็คือศึกผาแดงโจโฉพ่ายแพ้กับพันธมิตรซุนกวนเล่าปี่อย่างย่อยยับครับ แน่นอนครับการพ่ายแพ้ครั้งนี้ ทำให้โจโฉถูกฝ่ายเล่าปี่ไล่ล่า นะครับ ในขณะที่การเดินถอยทัพเนี่ยเรียกว่าถอยทัพแบบยับเยินเนี่ย เหล่าทหารของโจโฉจำนวนมากหนีทัพครับคือไม่อยู่ด้วยแล้ว หนีกันหมด โจโฉเห็นอย่างนั้นปุ๊บก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ก็หันมาบอกกับคนที่เหลือบอกว่า ไอ้พวกใจเสาะมันคงจะไปหมดแล้วสิ ตอนนี้เหลือทหารกี่คน ที่ไอ้หยกที่ปรึกษาก็บอกว่าตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบเจ็ดคนครับ โจโฉก็พยักหน้า แล้วก็พูดนะ สวรรค์ยังเมตตาเหลือทหารให้ข้าตั้งยี่สิบเจ็ดคน ขอโทษนะยกไปเกือบล้าน แต่เห็นอะไรบางอย่างนะในวิธีคิดของโจโฉ โจโฉบอกว่าสวรรค์ยังเมตตาเหลือให้ข้าตั้งยี่สิบเจ็ดคน เพราะสมัยก่อนตอนที่ข้ารอบสังหารตั๋งโต๊ะล้มเหลวเนี่ยข้าเหลือชีวิตเดียวที่หนีกลับมา เห็นไหมครับมุมมองของโจโฉ มองในเชิงบวกนะครับ จากนั้นมาเนี่ยโจโฉก็พาทหารยี่สิบเจ็ดคนนนยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยตะลอนตะลอนหนีไปครับตามเส้นทาง จากนั้นมาเนี่ยเขาก็ต้องเข้าสู่เรียกว่าพื้นที่ ที่ถูกซุ่มโจมตีนะครับ แน่นอนครับ โจโฉถูกซุ่มโจมตีเป็นระยะระยะจากฝ่ายเล่าปี่ โดยคนที่โจมตีเขาครั้งแรก ก็คือจูล่ง ก่อนที่โจโฉจะถูกซุ่มโจมตี โจโฉหัวเราะครับ หัวเราะอย่างสะใจแล้วพูดว่าถ้าข้าเป็นจิวยี่หรือเป็นขงเบ้งข้าจะเอาทหารมาดักซุ่มโจมตีตรงนี้แต่ไอ้สองคนนี้มันไม่รู้ภาษาอะไรมันก็เลยไม่ยอมซุ่มโจมตีแล้วหัวเราะอย่างสะใจ สักพักหนึ่งจูล่งก็โผล่ออกมาครับแล้วก็ทำการโจมตีโจโฉครับ โจโฉหนีออกมาได้ครับ สักพักหนึ่งหยุด เห็นภูมิประเทศตรงนี้ ก็หัวเราะชอบใจอีกเหมือนเดิมครับ ที่หยกก็ถามว่านายท่านนายท่านจะหัวเราะหาอะไร หัวเราะทีมันก็มาที โจโฉบอกกับเทียหยกบอกว่า ท่านไม่รู้เหรอ ตรงนี้เป็นพื้นที่ชัยภูมิหน้าซุ่มโจมตีถ้าข้าเป็นจิวยี่ข้าเป็นขงเบ้งข้าจะนำทหารห้าพันมาดักตรงนี้ รับประกันได้ถูกจับหมด นั่นแหละครับพูดยังไม่ทันขาดคำหัวเราะยังไม่ทันจบ เตียวหุยปรากฏตัวครับ โจโฉโดนอีกแล้วโจโฉก็ต้องหนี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  จนมาถึงสุดท้ายครับมา ได้พักสักหน่อยหนึ่งกินน้ำกินท่า นั่งกันไปนั่งกันมาโจโฉหัวเราะอีกแล้วครับ หัวเราะแบบสะใจมากอ่ะแล้วก็พูดแบบเดิมๆว่าถ้าข้าเป็นจิวยี่เป็นขงเบ้งถ้าข้าทหารมาซุ่มตรงนี้รับประกันโดนรวบหมด เพียงเท่านั้นแหละครับ กวนอูปรากฏตัว เทียหยกบอกว่าโถท่านไม่น่าหัวเราะยิ่งท่านหัวเราะก็เหมือนไปชวนให้พวกคนนี้มา แน่นอนครับฟังแล้วเหมือนเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่เชื่อไหมครับ สิ่งที่โจโฉทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะอะไรใช่ไหมครับ คนเป็นผู้นำนะครับในสถานการณ์ที่แย่ คุณจะร้องไห้เหรอ หรือคุณจะเสียใจ สถานการณ์ที่แย่ที่สุด ทำยังไงครับ ยืนไว้อะไรตัวเองเหรอ ร้องไห้ น้ำตาไหล ร้องไห้แล้วข้าศึกเห็นใจเหรอฮะ ร้องไห้แล้วปัญหาไม่คลี่คลายไหมครับ เศร้าแล้วปัญหาไม่คลี่คลายไหม มันไม่คลี่คลายครับแต่โจโฉเลือกที่จะหัวเราะครับหัวเราะทำไมครับ เพราะการหัวเราะมันคือความฮึกเหิมมันเป็นการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคมันคือการไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคนี่มันคือจิตวิทยาเชิงบวกที่โจโฉแสดงให้ลูกน้องเห็น มันคือภาวะผู้นำในยามสถานการณ์วิกฤตซึ่งน้อยคนครับที่จะทำได้แบบนี้ แล้วผมถึงบอกไงบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามในสถานการณ์วิกฤตผมถามว่าคุณอ่อนแอถ้าคุณอ่อนแอแล้วสถานการณ์มันจะปราณีคุณไหม ถูกไหมครับ คุณอ่อนแอแล้วสถานการณ์จะปราณีคุณไหม คุณทำตัวน่าสงสารแล้วจะมีคนสงสารคุณเยอะไหม ในระหว่างถ้าเกิดว่าคุณทำตัวยังฮึกเหิมยังเข้มแข็งอยู่เนี่ย อย่างน้อยคนที่มองคนแต่ภายนอกก็ยังกริ่งเกรงไม่กล้าทำอะไรคุณ ถูกไหมครับ ผมมีตัวอย่างของนักธุรกิจท่านหนึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะเมื่อก่อนท่านเคยเป็นเจ้าสัวมาก่อนแต่วันนี้ก็ยังเป็นเจ้าสัวอยู่ แต่ในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยในช่วงวิกฤต สี่สิบ เนี่ยท่านหมดเนื้อหมดตัวครับท่านทำโรงงานผลิตอุตสาหกรรมเหล็ก ท่านหมดเนื้อหมดตัว จากเจ้าของบริษัทกู้เงินจากต่างชาติมาเยอะครับกู้เงินมาเยอะแล้วเป็นไงพอ สี่สิบ ปุ๊บค่าเงินลอยเงินลอยค่าเงิน หนี้เพิ่มมากขึ้น สุดท้ายครับต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ให้เจ้าหนี้ยึดบริษัทแต่ตัวท่านเองก็ขอเป็น ซี อี โอ ครับเพื่อดูแลบริษัทแต่นึกภาพแล้วกันจากเคยเป็นเจ้าของน่ะก็กลายมาเป็นลูกจ้างเบอร์หนึ่ง มีคนถามว่าอย่างนี้แล้วคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเขาบอกเขาก็หัวเราะ ใช่ผมร้องไห้เหรอ คุณใช่ผมร้องไห้เหรอครับ ถ้าคุณร้องไห้อะ ใครจะสงสารคุณ ใครจะเมตตาคุณ คุณต้องหัวเราะคุณต้องทำตัวให้มันเหมือนเดิม ผมไปไหนมาไหนผมก็ยังใส่ชุดเหมือนเดิมรองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าสีแดงแบบเดิมๆทั้งที่วัยอายุเจ็ดสิบแล้วนะรองเท้าสีแดงเสื้อสลิมฟิตแต่งตัวเหมือนวัยรุ่น นั่งเบนซ์เหมือนเดิมต่อให้ไม่เหลืออะไรก็ยังมีเบนซ์ขับเหมือนเดิมทุกอย่างต้องเป็นให้เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะคนจำนวนมากมองคนที่ภาพลักษณ์ ถ้าผมแต่งตัวมอซอเปลี่ยนจากเบนซ์ไปเป็นรถคันอื่นเขาจะคิดว่ายังไงเขาก็จะคิดว่าผมล้มแล้วนะสิ เมื่อผมเมื่อผมเมื่อเขาคิดว่าผมล้มคนอื่นก็จะร่วมกันประเคนกันลุมกันกระหน่ำผมแล้วผมจะรอดไหม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมต้องทำให้เขายำเกรง แม้ว่าเขาจะ ไม่รู้สึกแม้ว่าอะไรต้องบอกว่า ผมจึงต้องทำให้เขายำเกรง เพราะว่าถ้าเขาเห็นผมในสภาพแบบสมบูรณ์ที่ยังดูดีก็ยังไม่มีใครกล้ามาทำอะไรกับผม นี่คือ การที่เจ้าสัวคนหนึ่งท่านพูดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องฮึกเหิมครับคุณต้องทำให้ศัตรูยำเกรงคุณอย่าอย่ากลัวอย่าฝ่อครับ คุณต้องทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังไปได้ยังสามารถลุกขึ้นได้อย่าเพิ่งยอมแพ้ถ้าคุณยอมแพ้หรือยอมจำนน ทุกอย่างมันก็ไปครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีทางออกอะแต่สิ่งสำคัญคือเราเลือกที่จะออกทางนั้นหรือเปล่า จิตวิทยาเชิงบวกเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าร้องไห้ครับอย่าเศร้าอย่าเสียใจครับ สถานการณ์วิกฤตมันไม่เคยปราณีใครครับเรา ถ้ายังฮึกเหิมมีกำลังใจเราจะฝ่ามันไปได้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากครับ ท่านใดที่คิดว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้เป็นอะไรที่มันโอเค อยากจะส่งต่อไปก็สามารถแชร์ได้นะครับ แล้วอย่างไรก็อย่าลืม Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทางสำนักพิมพ์สุขภาพใจครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และวันนี้ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ